ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะคลิปนี้เป็นคลิปทำนายนะ ชาวนักษัตรใดนะมีเกณฑ์เข้าคิว การเป็นเศรษฐีในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567นะมาดูกันว่ามีนักษัตรของคุณหรือไม่นะคะ5อันดับเท่านั้นนะคะ ที่ดีที่สุดที่มีเกณฑ์จะเข้าคิวเป็นเศรษฐี1กุมภาพันธ์นะคะ อันดับที่5นะคะได้แก่ผู้ที่เกิดปีจอค่ะนะคะ นี่ค่ะ สื่อนำโชคของคุณนะคะจะมาจากตัวคุณหรือคู่นะคะ เบอร์โทรศัพท์ก็ได้หรือ อายุของคนคุยหรือคู่รักของคุณที่ห่างไกลกันค่ะ ใบที่2นะได้7เหรียญนะการรอคอยเงินนะคะรอคอยเงินรอคอยคนรักหรืออาจจะรอทั้งสองอย่างนะทั้งเงินทั้งความรักค่ะนะใบที่3นะได้ไพ่ The Empress นี่ไง คอยเงินก็นั่งเป็นคุณนายคุณชายไปเลยสิคะเนี่ยเห็นไหม ความสุขสบายนะรอคุณอยู่นะหลัง4 โมงเย็นวันที่1กุมภา มีเกณฑ์ที่จะได้เป็นเศรษฐีกับเขาเหมือนกันนะคะชาว ปีจอนะนักษัตรจอนะคะ นะคะเลขหน้าไพ่ของคุณนะ673ค่ะ6776นะคะ6336และ33นะคะ0330ด้วยค่ะ นะคะชาวใครที่เกิดชาวปีจอมีลุ้นนะคะแต่อย่าลืมนะพอหอมปากหอมคอนะคะ ซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลไทยเท่านั้นค่ะ นะต่อไป อันดับที่4นะคะอันดับที่4ของเราเป็นนักษัตรของคุณหรือไม่มาดูกันค่ะ อันดับที่4ได้แก่ผู้ที่เกิดปีมะแมค่ะนะคะ ไพ่10ถ้วยความสมบูรณ์พูนสุขในครอบครัวจะเกิดขึ้นนะคะหลัง4 โมงเย็น <laughs> 1 กุมภานะคะใบที่2นะคะได้ไพ่3เหรียญนะคะไพ่ใบนี้หมายถึงไพ่ต่างชาตินะคะหรือเลขต่างแดนได้เช่นเดียวกันหรือคุณอาจจะมีโชคทั้ง ไทยแลนด์และต่างแดนนะเพราะว่าไพ่3ใบที่คุณจะได้เป็นไพ่ที่มีความเป็นมงคลเป็นอย่างยิ่งนะคะใบที่3ได้ไพ่3ไม้เท้านี่ไงไพ่แดนไกล นะสื่อนำโชคก็ได้แก่ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณนะคะเลขที่บ้านนะคะเนี่ยเห็นไหมสายลุ้งขึ้นนะคะ10ถ้วยนะเลขที่บ้านและเลข เบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณอาจจะมีโชคทั้งไทยและต่างแดนนะแต่เน้นลอตเตอรี่รัฐบาลไทยนะคะเลขหน้าไพ่ก็คือ103นะคะ0330330110ค่ะ แล้วก็1331ค่ะ นะอันดับที่4นะคะได้แก่ผู้ที่เกิดปีมะแมจ้า นะคะ มาถึงอันดับ3นะคะเราไล่มาจากอันดับท้ายๆนะ อันดับ3ก็จะมีความสำคัญ เพิ่มขึ้นมานะคะหรืออาจจะรางวัลใหญ่เพิ่มขึ้นมานะคะชาว ปีขาลนั่นเองนะคะอันดับ3นะคะ ใบแรกมาเลย1เหรียญโตๆนะคะโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะมาดูจะมีอะไรมาขัดลาภหรือเปล่า ใบที่2นะคะ ถูกหวยแล้วไงเลี้ยงเพื่อนสังสรรค์ไปเจอเพื่อนนิดนึงนะน่ะฉลองแล้วเพื่อนมีเงิน <laughs> ใบที่3นะคะ แปวนะคะ10ดาบนะคะระวังอย่าฉลองเกินไปนะระวังเรื่องสุขภาพด้วย นะไพ่ออกมาลักษณะนี้มีเกณฑ์ที่จะเป็นทุกขลาภอาจจะได้ลาภก่อนแล้วก็มาทุกทีหลังนะเพราะฉะนั้นนะระวังรักษาสุขภาพด้วยนะคะชาวปีขาลนะคะ ขอให้โชคดีและสุขภาพแข็งแรงค่ะ เลขหน้าไพ่นะ0330 0660 0110ค่ะนะคะ และติด11ไปด้วยนะจ๊ะชาวปีขาลนะคะขอให้คุณโชคดีค่ะ รวยๆนะ มาถึงอันดับ2ของเรานะจ๊ะก็จะมีความรวยเพิ่มขึ้นมาอีกนะจ๊ะอันดับ2ของเราได้แก่ผู้ที่เกิด ปีมะเส็งค่ะใครเกิดปีมะเส็งเตรียมเฮ เฮได้ยังไงใบแรกโอ้ยใบแรกได้9ไม้เท้าอ่ะเนี่ยชาวมะเส็งบอก9ไม้เท้ามานี่เหนื่อยจะตายฉันจะเฮได้ยังไงนะคะอ้าวมันต้องเหนื่อยก่อนมันต้องลำบากก่อนถึงจะสบายทีหลังนะคะใบที่2ได้ไพ่ราชาโชคนี่ไงเห็นไหมโชคมาหรือยัง โชคใหญ่โชคโตนะราชาโชคคือมีโชคดุจราชาโชคก้อนใหญ่นะคะ ใบที่3นะคะเด็กถือถ้วยเข้ามาอีกนะคะโชคลาภและสื่อนำโชคมาจากเด็กนะเลขมาจากเด็กค่ะนะคะ นะอย่าเพิ่งเหนื่อยหน่ายท้อใจไปนะชาวปีมะเส็งคุณได้อันดับ2เชียวนะเลขหน้าไพ่นะ905 5225 5115 19 911881 ค่ะนะคะ ขอให้ชาวปีมะเส็งโชคดีนะและมีสุขภาพแข็งแรงเช่นเดียวกันนะคะถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงเดี๋ยวจะไม่ได้อยู่ใช้เงิน <laughs> เนี่ยมันเป็นไพ่การเหนื่อยนะคะทำงานหนักเกินไปก็หยุดพักบ้างนะคะชาวปีมะเส็งขอให้โชคดีนะในวันที่1กุมภาพันธ์นะคะ โอเคมาถึงอันดับหนึ่งแล้วนะจ๊ะแถมแถมแถมนะคะ นักษัตรที่ได้อันดับหนึ่งของเราไพ่ดีทุกใบไม่มีเสียเลยได้แก่นะคะ ผู้ที่เกิดปีระกาค่ะนะคะใบแรก ยังไง10เหรียญนะความสมบูรณ์พูนสุขในครอบครัวนะ คุณอาจจะมีความโชคดีร่วมกับคนในบ้านของคุณก็ได้นะคะเช่นบุตรหลานบริวารหรือคู่ของคุณหรือคนในครอบครัวคุณนะนี่รวยกันยกครอบครัวนะคะเลขสื่อนำโชคก็เนี่ยค่ะ มาจากเลขที่บ้านและนี่ใบที่สองเด็กถือเหรียญค่ะนะเด็กนำโชคมาให้นะคะเด็กไหนๆก็ได้เด็กในสื่อโซเชียลที่คุณไปไถฟีดเจอนะคะที่เขาให้นะหรือบุตรหลานบริวารของคุณก็ได้นะคะใบที่สามค่ะ The Chariot นะสื่อนำโชคเนี่ย บางทีข้างบนอาจจะได้กับเด็กข้างล่างอาจจะทะเบียนรถของคุณนะสื่อนำโชคของคุณมาจากหลายช่องทางค่ะเลขที่บ้านนะคะและ เลขจาก เด็กหรือคนอายุน้อยกว่ารวมทั้งทะเบียนรถที่คุณใช้ค่ะ นะคะชาวปีระกานะคะปีระกาดวงเด่นมากนะคะโชคลาภมาเต็มนะ1กุมภาพันธ์นะ อย่าลืมนะวันหวยจะออกอย่าอารมณ์เสียกันนะคะทุกนักษัตรนะทุกนักษัตรที่เข้ามาฟัง แล้วที่นักษัตรที่ไม่ได้กล่าวถึงไม่ใช่หมายถึงว่าคุณจะเสี่ยงโชคไม่ได้นะคะ เสี่ยงโชคได้แต่ซื้ออย่างมีสตินะคนเราต้องอยู่ด้วยความมีความหวังนะคะ ซื้อใบเดียวก็ถูกได้นะต้องดูเงินในกระเป๋าคุณก่อนคำนวณเงินในกระเป๋าคุณก่อนบางคนบอกว่าเอ้ยฉันจะซื้อแม่หมอบอกว่าไม่มีนักษัตรฉัน นะไม่ซื้อดีกว่านะประมาณนี้ ไม่ใช่นะคะแม่หมอไม่อยากขัดลาภทุกคนนะคะเดี๋ยวโดนต่อว่าอีกนะคะ ฝาก ช่วยนะวันหวยออกทำอารมณ์ให้แจ่มใสอย่าอารมณ์เสียนะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะนะคะใครจะดูดวงส่วนตัวนะคะแอด เฟซนะคะภาวนาก้อนพรมนะคะหรือใครที่จะ แอดไลน์นะ 4399NA นะ <laughs> ตอนนี้อยากจะเปลี่ยน ID ไลน์มากนะแต่ไม่รู้เปลี่ยนไงเดี๋ยวหาวิธีเปลี่ยนก่อนนะคะแล้วก็ ถ้า ติดต่อไม่ได้นะลองคอมเมนต์ไว้นะข้างล่างนะคะเดี๋ยวจะหาช่องทางติดต่อให้นะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะขอให้เฮงเฮงรวยรวยสวยๆหล่อๆกันทุกคนนะเราต้องอยู่อย่างมีความหวังนะใครยังไม่สวยยังไม่หล่อเดี๋ยวถูกหวยก่อนนะคะไปทำเลยนะคะทำจมูกทำแก้มทำคางทำคิ้วอะไรของคุณก็ทำไปนะคะขอให้โชคดีค่ะอย่าลืมพิมพ์นะ น้อมรับคำทำนายและกดติดตามนะกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะขอให้โชคดีนะคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจกันด้วยก็ได้นะคะแม่หมอจะได้รู้ว่ามีใครดูอยู่บ้างนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจริงๆค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ